รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัททิพย์เคเบิลทีวีจำกัด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร เสนอรายการ โทรทัศน์วัฒนธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เป็นรายการพิเศษเช่นเคยนะครับเป็นเพลงขอทาน เพลงขอทานนั้นหาชมได้ยากมากขณะนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้มีอาจารย์ประทีปสุขโสภา ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเพลงขอทานเหลืออีกคนเดียวในประเทศไทยนะครับที่สามารถเล่นได้สามารถแสดงได้ ซึ่งครูประทีปนั้นก็อายุประมาณเกือบ70 ปีแล้วนะครับ แต่ท่านก็ยังทำได้ดีที่สุดเลยนะครับ ลองติดตามชมดูสิครับว่าเพลงขอทาน มีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็สำคัญอย่างไรครับ เชิญติดตามครับ
แม้ต้องขออภัยนะเพราะว่า ไอ้ผมก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงกับท่านนะภาษาก็อันเดียวกันนี่แหละครับนะพูดไปก็ต้องสลับกันผมไปที่ไหนผมก็ต้องพูดภาษาท้องถิ่นของผม นะไปไหนเล่าไปเที่ยวมาเองงั้นไกลงั้นเองมันจะเป็นเรื่องภาษาธรรมดา นะพูดไปก็สลับไปด้วยบางทีไปเล่นกรุงเทพเขาก็บอกว่า เอานั่นนะ ในเล่าคนสุโขทัยนะเขาก็แซวลงขึ้นมานะกับภาษาบ้านเราเดียวกันเพราะเราเป็นอาณาจักรเดียวกัน นะกำแพงเพชร ตากอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเนี่ยพิจิตรเนี่ยเป็นอาณาจักรสุโขทัยเดียวกันครับ โบราณจะสอนทำนองแหล่กันนะท่าน เอาแค่ตั้งนะโมอย่างเดียวนะโม ถ้าหากว่ากันชูชกเสียงต้องใหญ่ๆมหาราชต้องเสียงใหญ่ๆกุมารมัตสีกันนะโม ตัสสะนะ ชินกรจะร้องแหล่นี่เพราะแต่ถ้าเพลงมหาราชแล้วก็ต้องไวยพจน์ ต้องเสียงต้องใหญ่ๆนะโมโอ โอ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 ขึ้นอย่างนั้นนะครับ ใครที่เล่นฟังทำนองแหล่เป็นรู้เลยว่านี่เป็นแหล่ทำนองอะไรนะมันเป็นเรื่องที่ต้องเรียนครับตรงนี้เนาะตอนนี้โอกาสที่จะฟังทำนองแหล่นี้นะยากมากท่านที่เคารพครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ยินกันผมจะมาสาธิตให้ท่านดูว่าแหล่ที่ร้องยากในแผ่นดินไทยเขาที่ผมเรียนมาเนี่ยคนอื่นอาจจะว่าง่ายก็ได้นะ คราวนี้เวลาแค่ตั้งนะโมครับเวลาจะเรียนเนี่ย นะโม อย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่มีหนังสือดูต้องจำจากหลวงพ่อทีละวรรคละวรรคละวรรค วิธีจะฝึกแค่ตั้งนะโมก็ต้องเอาบาตรเทินหัวเอาน้ำใส่ นะโม ถ้าน้ำก็เพิ่มเล็กๆๆๆๆก็ไม่ให้เนื้อร้องหรอกครับจนกว่าตั้งนะโมแล้วน้ำนิ่งเป็นลักษณะนั้น ก็ และทำเสียงไม่ใช่นะโมเฉยๆต้องนะโม ต้อง อย่างนั้นแหละครับนั่นจึงจะให้เนื้อร้องยากจริงๆครับ เล่นช้าๆไปก่อนแต่คราวนี้ก็ผมจะลองตอนไวๆนะครับโอกาสจะได้ยินแหล่นี้เนี่ยน้อยน้อยคนมาก ที่จะได้ยินพระในกรุงเทพก็พยายามฝึกหัด นะก็มันอยู่ที่เสียงใครใหญ่ๆจะได้แบบนั้นเสียงโตๆลองฟังดูนะท่านนะสาธิตให้ฟัง เอ เอ็นนัน เวน ลาอันพละจูงงนิยมง ขึ้น จง นเด สละเด็ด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 ดวน นันจวน นันจังงังอัด ตันดง ก็มามือ นัว ไปงังงังทั่วงังงังพงงังงัง ทู นิพาแผ่นดินกระดิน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 ดน นันจัดตุงบาท ก็มานัง คันละนอง ลอง เชิญ ลันละเร เด่นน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 แน่เสียงสามิง สิง โต เต้น ตาม นั้นกันละตาย หมู่ละมัง และกวางสายเสียงเซ็ง แจ้งพาเหล่านั้นกันละยัก นั้นช่างงัก นั้นช่างแง แลนะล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 ี หลบ บางก็เป็น โพ กันนะโจ ละจบ กันนะโจ นะจับ หักงันคอ มาเลิก พังพังพับนะเป็น เข้า พงนั้นเห็น นี่หมู มา หมู กระจงจามาจุลี นี่ เอานิดเดียวนะจริงแหล่นี่ยาวเกือบชั่วโมงท่านจะจบเรื่องเนี่ยลองยากมากท่านที่เคารพนะ ก็ไปแหล่ที่ไหนเนี่ยเขาส่วนใหญ่ก็พระที่นักแหล่จะ มาขอบอกท่านครับไม่ต้องขอหรอก เสียงของท่านเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วท่านถ้าท่านทำได้ ทำนองอื่นท่านใช้ไปเลย ขออนุญาตส่งเครื่องนิดนึงคนขอทาน ถ้าเล่นต่างประเทศต้องใส่เสื้อผ้าปะปะขาดขาด หมวกลูกนี้นะไปทั่วโลกไม่รู้กี่รอบประท่าน นะ ใส่แล้วต้องตาบอด ลูกเล่นคนขอทานนะ ไปเล่นกรุงเทพทีพอเล่นเสร็จปุ๊บเขามาถามไอ้พิธีกรบอกครูประทีปเขาตาบอดตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยเงี้ย เพราะเวลาเปิดไฟปุ๊บตาบอดเขาปิดไฟผมก็ลืมตาเขาไม่เห็นผมมันนั่งเวทีเล่นกับบูธแกตันเนี่ยครับ มาบอกว่าผมตาบอดนะปกติผมจะถอดแว่นนะวันนี้มันแสงสะท้อนท่านขออนุญาตจะใส่แว่นเนี่ย นี่พอลืมตาได้มั่งมั้งเอ้านี่เพลงขอทานที่จะเล่นนะครับบางทีก็ต้องเสแสร้งแกล้งทำให้เหมือนจริงสาบแช่งคนดูมั่งอะไรมั่งไม่รู้ละนะอันนี้เอางี้ท่านที่เคารพ ผมมี VCD รายการไทยโชว์อัดมาอัดเองทำเองนะครับ ทำปกทำอะไรตัดต่อเองทั้งหมดชอบสนุกสนาน ถ้าท่านอยากได้ VCD ชุดนี้นะครับ ประมาณสัก50 นาทีตามรายการนั้น มีอยู่สัก 40-50 แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วแต่ท่านจะบริจาค เท่าไหร่ก็ได้ นะเท่าไหร่ก็ได้เพราะผมทำผมเอง ก็ทำแผ่นหนึ่งก็ไม่ถึง10 บาทดีหรอก แต่คือแล้วผมไปเล่นที่ไหนผมไม่ได้เรียกร้องต่อท่านนั้นท่านนี้นะท่านนะแต่ผมก็ได้มาแล้วผมก็ไปทำอย่างนี้ต่อแจกไปทั่วแผ่นดินทั้งต่างประเทศในประเทศและเงินถ้าได้มากผมจะทำกองทุน ผมไปทำกองทุนไว้กองทุนสุขโสภาเนี่ยเอาไว้ให้เด็กตอนผมเกษียณโรงเรียนมาผมทำให้โรงเรียน นะตอนนี้ก็ทำให้ ทำเอาไว้กองทุนของผมแล้วแต่เขาอย่าไปบังคับเขานะ 2,000 3,000 ไม่ได้นะแต่ถ้าให้เป็นใบละพันเรามีตังทอนนะ ครับแล้วแต่บริจาคครับบางคนแล้วแต่ท่านจะให้นะไม่เป็นไรเหมือนมาเผยแพร่กัน ฟังเพลงขอทานผมร้องเพลงขอทานจบก็จบไปเลยครับ บาทเดียวก็ได้นะท่าน อันตัวของข้าดวงตาเอ่ยพิการมาเกิดเป็นขอทานเอ่ยว่าอยากไร ไม่มีบ้านช่องเงินทองก็ขัดสนเอ่ยนอนข้างถนนเอ่ยและผมไม่ทำนานๆก็เมื่อยตาครับ เอาตาดีๆมั่งเถอะ เออ พ่อแม่ไม่มีก็ขาดทั้งพี่ทั้งน้องละอาศัยเสียงร้องเอ้ย เรียบกายวะนิพบเสียงทองเที่ยวท่องงานนกละเล่านิทานชาดกเอ้ยได้มากมายเล่าเป็น ทำนองร้อยกลองขานขับเอาสองมือขยับ กลับไม้พระชนกเตมีหรือคาวีสังทองอีกทั้งนาง12และสังสินชัยจันตะโครบสิงหะไตรภพจันทรอีกทั้งเวสสันดร ก็ร้องได้พ่อแม่เจ้าข้าเอ้ย เมตตาผมเถิดท่านสักคนละพันสองพัน ก็มากไปพ่อแม่เจ้าข้าเมตตาผมสักหน่อยสักคนละร้อยสองร้อย ก็พอได้ พ่อแม่เจ้าข้าเมตตาเสมือนญาติ10 บาท20 บาทเอ้ยก็ยังได้ใครทำบาท2 บาทเอ้ยเกิดในชาติหน้าใครทำเพียงบาท2 บาทเอ้ยเกิดในชาติหน้าระวังจะเกิดเป็นเอ้ยจะบอกให้ ใครที่ไม่ทำทานเอากลับไปบ้านแน่ชัดใครที่ไม่ทำทานกลับไปบ้านแน่ชัดก็ขอให้ถูกหมากัดเอ้ยจะบอกให้เอากัดทั้งเสื้อทั้งผ้าก็กัดข้างหน้าข้างหลังกัดจนเอ้ยกระทั่งไอ้ที่นุ่งอยู่ข้างในเอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่มาทำทานเอ้ยว่าจานเจืองอย่าเพิ่งเบือนเบื่อเอ้ยกะโลกก็มาเบียน โอ้พระกุศลนะเอ้ยที่ได้สร้าง ได้แหวกว่างอยู่เหนือเสียน จะว่าจะบ่นนะคนจนมาเบียนนะให้ทานนั้นเอาเออเอ้ยคุณเออ ท่านที่ได้ทำบุญเอาคงไม่สูญเปล่าก็เปรียบเหมือนหนึ่งหวานข้าวเอ๋ยก็ลงไว้ ก็ต้องออกรวงเอ๋ยว่าพวงระยะงอกงามขึ้นมาเอ๋ยว่าเร็วไว ไม่เกสรโกสุมเอ๋ยปทุมเมธ ท่านจะตัดนักกิเลสนักกันได้อย่างไร ถ้าท่านไม่โปรดลูกคงจะเป็นเปรตจะทนทุกข์เอ้ยทเวทอยู่ในแดนไกลได้โปรดเปรตเมตตาลูกยาไว้ เสียเลยแม่ไทยเอ้ยบุญ สาธิตให้ดูว่าเพลงขอทานเล่นยาวมากนะฮะ โอ้ นอโอ้นอโอ้นอโอ้นอนวลเอ้ยเอ้ยเอ้ย ก่อนจะลาจากจรขออวยพรให้ทุกท่าน มีอายุนะยืนนาน กว่า100 ปีให้วรรณะท่านผุดผ่อง เปรียบดังทองธรรมชาติให้ผิวพรรณผุดผาด เปล่งราศีให้ประสบความสุขนิราชทุกนานาโอยภัยจงอย่าง มาราวีให้มีพละกำลังประดุจดัง ช้างสารแคล้วคล่องปฏิภาณ ดุจเมธีให้ชื่อเสียงเกรียงไกร ขจรไปทั่วถิ่น สร้างประโยชน์ให้แผ่นดิน นั้น นับปีให้มีโชคให้มีลาภให้สุขภาพท่านสมบูรณ์ให้ทรัพย์สินเพิ่มพูน พันทวีต้องขออภัยท่านสักครั้งถ้าผิดพลั้งวาจาก่อนจะกล่าวคำลานะ ที่นี่ให้ท่านมีสุขสรรเสริญเพลิดเพลินอุราพบกันใหม่วันหน้า ถ้าโอกาสมีประทีปสุขโสภาขอลา ทีให้มีสุขสวัสดี ทุกท่าน เอ้ยโอ้ นอ โอ้นอ โอ้นอโอ้ นอ โอ้ นเอ้ย ศิลปะจะยังคงอยู่คู่แผ่นดิน ศิลปินจะยังคงอยู่คู่ถิ่นฐาน ถ้าพวกเราช่วยกันอนุรักษ์ไว้นานๆเพื่อลูกหลานจะได้อยู่คู่ชาติไทยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับมรดกวัฒนธรรมชิ้นนี้แหละครับกำลังจะสาบสูญไปจากประเทศไทยนะครับ ผมได้เรียนถามท่านอาจารย์ประทีปว่ามีเยาวชนหรือว่าคนรุ่นหลังได้ศึกษาไว้บ้างหรือไม่ครับ อาจารย์ประทีปบอกว่ายังไม่มีเลยครับ ผมเสียดายอย่างยิ่งถ้าเพลงขอทานของเรานั้นจะสาบสูญไปจากแผ่นดินไทยนะครับ อยากจะเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านว่าถ้าใครประสงค์ที่จะศึกษาติดตามเพลงขอทานนะครับ ติดต่อที่อาจารย์ประทีป ได้ครับ และติดต่อที่ผมก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมต้องลาท่านไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
นะก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า ไอ้ผมก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงกับท่านนะภาษาก็อันเดียวกันนี่แหละครับนะพูดไปก็ต้องสลับกันผมไปที่ไหนผมก็ต้องพูดภาษาท้องถิ่นของผม นะไปไหนเล่าไปเที่ยวมาเองงั้นไกลงั้นเองมันจะเป็นเรื่องภาษาธรรมดา นะพูดไปก็สลับไปด้วยบางทีไปเล่นกรุงเทพเขาก็บอกว่า เอานั่นนะ ในเล่าคนสุโขทัยนะเขาก็แซวลงขึ้นมานะกับภาษาบ้านเราเดียวกันเพราะเราเป็นอาณาจักรเดียวกัน นะกำแพงเพชร ตากอุตรดิตถ์